อาจารย์ครับได้เห็นเงื่อนไขเบื้องต้นที่ทางครม.เขาออกมาแล้วสำหรับกฎหมาย Entertainment Complex นะฮะถ้าดู ข้อห่วงใยต่างๆที่มันเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมากับเงื่อนไขที่ออกมาล่าสุดเนี่ยครับอาจารย์ประเมินยังไงบ้างกับการไปต่อของโครงการนี้
ผมคิดว่า เมื่อวานนี้รัฐบาลมีพิรุธหลายอย่าง ผมขอกล่าวหาว่ารัฐบาลมีพิรุธ เพราะว่าผมเนี่ยติดตามเรื่องนี้ดูมาโดยตลอด
ครับ
ประการที่หนึ่ง ทำไมรัฐบาลรีบเร่ง ลักไก่เข้าครม.ไม่ได้บรรจุอยู่ในวาระการประชุมปกติ แต่เอาเข้ารีบด่วน แล้วมีข่าวว่าจะต้องเอาเข้าสภาให้ทันการประชุมสมัยนี้ คือทันวันที่ 10 เมษายน
ครับ
ทั้งที่เรามีเรื่องสำคัญในบ้านเมืองอีกมากเลย ที่จะต้องผ่านกฎหมายที่จะต้องทำหลายต่อหลายเรื่อง แต่รัฐบาลถึงรีบเร่ง และดูมีพิรุธ ที่อยากจะทำเรื่องนี้ ทำให้เราเสียโอกาสที่จะทำเรื่องอื่นไป อันนั้นเป็นประการแรกนะ
ครับ
ค่ะ
ประการที่สองเมื่อเช้านี้รัฐมนตรีช่วยท่านหนึ่ง บอกว่า จะทำ feasibility แต่ว่าจะทำเมื่อกฎหมายผ่านแล้ว และมีคณะกรรมการนโยบายแล้ว จึงจะทำ feasibility study ว่าคุ้มค่าไหม ผมถามคุณครับเวลาเขาจะทำ ว่ามันประเมินผลกระทบว่าคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่า มันควรทำหรือไม่ควรทำเนี่ย มันควรจะทำตอนไหน มันไม่ใช่ทำเมื่อผ่านแล้ว และมีสำนักงานแล้ว มีคณะกรรมการนโยบายแล้ว และเขาบอกว่าจึงทำ feasibility study
ครับ
ถ้าอย่างนั้นแล้วถ้าเกิดไม่คุ้มศูนย์เปล่า มันจะมีอะไรเสียหายกับประเทศหรือเปล่า อันนี้เป็นประการแรกที่ผมอยากจะชี้ให้คุณเห็นว่ามันมีพิรุธอะไรบางอย่าง
ค่ะ
ครับ
ประการที่สองถ้าคุณไปดูในพระราชบัญญัติ พระราชบัญญัติไปเปิดอำนาจให้กับคณะกรรมการนโยบายที่มีนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอยู่ในนั้น และนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ถามว่าทำอะไร กำหนดค่าธรรมเนียมต่างๆ โดยไม่ใช้วิธีประมูลว่าใครจะให้สูงสุด ไม่ดูว่าใครที่มีคุณสมบัติดีกว่ากัน จะมีการเปรียบเทียบและมีการประมูล
ครับ
แต่ใช้วิธีเลือกผู้รับสัมปทานผูกขาด และการกำหนดจำนวนแห่งว่าจะมีคาสิโนกี่แห่ง จะมี Entertainment กี่แห่ง จะตั้งอยู่ที่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับกรรมการนโยบาย จะอยู่ที่จังหวัดใดบ้าง ก็อยู่ที่กรรมการนโยบาย คุณรู้สึกว่ามันมีอะไรพิรุธอะไรบางอย่างไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ประการที่สาม การอ้างว่า จะเป็นสถานบันเทิงครบวงจร จะมีสวนน้ำจะมี ห้องประชุมขนาดใหญ่มีโรงแรมมีศูนย์การค้า แต่กฎหมายระบุว่าต้องมีบ่อนคาสิโน กลายเป็นผู้ที่จะมาทำนั้นต้องมีบ่อนคาสิโน แล้วก็อ้างว่ามีบ่อนคาสิโนในพื้นที่ไม่เกิน 10% เมื่อสักครู่นี้คุณก็เปิดคลิปที่นายกพูด
ครับ
ค่ะ
คุณจะเห็นได้ว่าเวลาเชื้อโรคเนี่ยที่มันอยู่ในร่างกายของคน มันกินพื้นที่กี่เปอร์เซ็นต์ครับ กินพื้นที่นิดเดียวมันก็สามารถจะทำร้ายร่างกายได้ใช่ไหมครับ มันไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าพื้นที่กี่เปอร์เซ็นต์เลย
ครับ
ประการถัดไปเมื่อกี้คุณบอกว่าเป้าหมายเนี่ยรัฐบาลตกลงจะเอาไงกันแน่
ครับ
เพราะว่าเป้าหมายของการตั้งคาสิโน ภายใต้เสื้อคลุม Entertainment Complex ที่ว่านั่นนะครับ คุณจะเห็นว่ามันกลับไปกลับมาซะจนเวียนหัวและตามไม่ทัน ตอนแรกบอกว่า เราเสียเงินให้คนไทยไปเล่นต่างประเทศชายแดนตั้งซะข้างในเงินจะได้อยู่ในประเทศไทยอ้าวอันนั้นคนไทยเล่น ถัดมาบอกไม่เอา เราต้องการจะให้ต่างชาติเข้ามาเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเล่นการพนันในประเทศไทยจะไปเอาเงินคนต่างชาติ
ครับ
ทำไปทำมา ต่อมาบอกว่าจะเอาใต้ดินขึ้นมาบนดิน คำว่าใต้ดินขึ้นมาบนดินก็คือคนไทยเล่นใช่ไหมครับ
ครับ
และ ถัดมากฤษฎีกาก็มีคำท้วงติงไปว่าถ้าจะทำสถานบันเทิงครบวงจร ก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องออกกฎหมายใหม่กฎหมายเก่าก็มี ในที่สุดก็บอกว่า ไม่รู้ละให้กฤษฎีกาไปทำ กฤษฎีกาก็ไปทำมา ก็ยึดไอ้หลักการอย่างดังกล่าวก็กำหนดมาว่า50ล้านคนที่จะเข้าคนไทยถ้าจะไปเล่นได้จะต้องมีเงินฝากประจำ50ล้านเป็นเวลา6เดือน
ครับ
แต่ทำไปทำมาแล้ว ถ้าคุณฟังรัฐมนตรีช่วยท่านหนึ่ง หลุดคำพูดออกมาว่า ตกลงตรงนี้ปล่อยไปตามกฤษฎีกาก่อนเราไปแก้ในชั้นสภาก็แล้วกัน เพราะว่า พรรครัฐบาลเป็นเสียงข้างมากในสภาก็ไปตัดตรงนี้ทิ้งก็แล้วกัน ตกลงคุณจะเอาอะไรแน่ครับผมเองก็มึนนี่ผมพูดคุณตรงๆผมก็งง
ครับ
ค่ะ
ว่าจะเอาอะไรแน่
ครับ อาจารย์ครับเราพอจะเข้าใจได้ไหมครับกับการทำเป้าหมายให้ชัดเจนคือตอนนี้รัฐบาลเขาพุ่งไปที่โครงการลงทุนและต้องการเม็ดเงินกลับมาทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันเกิดแรงกระเพื่อมคือที่เราบอกว่าไม่ชัดตอนนี้เขาชัดแล้วนะฮะแล้วก็มาตรการต่างๆที่เราห่วงใยเรื่องของคนไทยจะเข้าไปเล่นบ่อนพนันเนี่ยก็มีการตั้งเพดานไว้สูงมากตรงนี้พอเข้าใจได้ไหม
โอเคผมเป็นนักเศรษฐศาสตร์ผมอยากจะชี้ตรงประเด็นตรงนี้เมื่อกี้ผมเห็นคุณตั้งประเด็นไว้เหมือนกัน
ครับ ครับ
ค่ะ
การพนันทั้งหลายไม่ได้ก่อให้เกิดการผลิตสินค้าและบริการ ต้องเอาเบสิกตรงนั้นก่อน เพราะมันเป็นการโอนเงินจากกระเป๋าหนึ่งไปให้อีกกระเป๋าหนึ่งหรือเป็นการชิงทรัพย์จากคนเงินในกระเป๋าหนึ่งไปให้อีกกระเป๋าหนึ่ง และ เจ้ามือก็ชิงทรัพย์ไปด้วยอีกส่วนหนึ่งไม่งั้นจะมีเจ้ามือแย่งกันจะเป็นเจ้ามือกันทำไม แล้วรัฐบาลก็มาชิงทรัพย์แบ่งเป็นภาษีหรือค่าธรรมเนียมไปอีกจำนวนหนึ่ง ตกลงมันไม่ได้ก่อให้เกิดสินค้าและบริการ จะมีคนแจกไพ่มีคนดูแลรถยนต์อะไรนิดๆหน่อยๆอันนั้นไม่คุ้มนะครับ ทีนี้ถ้าบอกว่าจะได้ไปการท่องเที่ยวจะได้กระตุ้นเศรษฐกิจ ผมถามคุณว่าทำไมคนเขาต้องมาเล่นบ่อนคาสิโนในประเทศไทย เขาจึงเข้ามาเที่ยวในประเทศไทย ปกติเนี่ยเขาจะมาท่องเที่ยวประเทศไทยที่เราได้รับฉายาว่าเป็นอันดับต้นๆของโลกเนี่ย เขามาเพราะอะไรครับ เขามาเพราะคนไทยมีอัธยาศัยดีต้อนรับขับสู้เรามีธรรมชาติอันสวยงาม หรือเขามาเพราะว่าต้องการจะมาเล่นคาสิโน
ครับ
หรือต้องการจะมาที่โรงแรมมีศูนย์การค้ามีสวนน้ำ ผมคิดว่า อันนี้เป็นข้อแก้ตัวหรือเปล่า เพราะฟังดูแล้วเนี่ยมันกลับไปกลับมาอย่างฟังไม่ขึ้น
ครับอาจารย์จุดขายเดิมเรื่องการท่องเที่ยวมันไม่เพียงพอไง
ไหนคุณพูด
เรื่องการรอการท่องเที่ยวตามฤดูกาลต่างๆเนี่ยมันไม่เพียงพอเลยแล้วการท่องเที่ยวเป็นเครื่องจักร
คุณอยากได้นักท่องเที่ยวคุณอยากได้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเพราะเป็นนักการพนันอย่างนั้นไหมครับ หรือคุณอยากได้นักท่องเที่ยวประเภทไหน หรือคุณต้องการเงินอย่างเดียวใครก็ได้ไม่จะมาแล้วจะเป็นไงก็ตามจะเมื่อเปิดบ่อนแล้วจะมีผลกระทบอย่างไรก็ตาม เราไม่ต้องคิดเราคิดอย่างเดียวคือจะได้ดูดเงินเขา
ครับ
แต่ผมจะบอกคุณให้ว่าทั้งหมดนี้ที่ผมบอกว่ามันมีพิรุธเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่ามันมียักษ์ใหญ่บริษัทยักษ์ใหญ่ในวงการพนันที่มาเก๊า เขาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เขามาร่วมกับสำนักงานส่งเสริมวัฒนธรรมสร้างสรรค์ที่เรียกว่าแท็กก้า รัฐบาลเนี่ยไปตั้งแท็กก้า แล้วก็เมลโก้ทอล์กซอฟต์พาวเวอร์ คุณเคยได้ยินไหมที่ เมลโก้ บริษัทเมลโก้เนี่ยแหละครับที่เป็น Entertainment Complex อยู่ที่มาเก๊าและก็อีกหลายประเทศ
ครับ
ได้เข้ามา แล้วก็จะมาจัด Soft Power Talk และเอานายกรัฐมนตรีเป็นประธาน และยังจัดโครงการส่งคนไทยไปศึกษาดูงานต่างประเทศโดยที่เขาออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด ผมถามว่าอันนี้มาทำให้เราได้มันมีพิรุธอะไรบางอย่างหรือเปล่า และบริษัทนี้ก็เคยถูกกล่าวหาในออสเตรเลียเรื่องที่ไปซื้อหุ้นในคาสิโนที่พัวพันกับการฟอกเงินใช่ไหม และบริษัทนี้ก็เคยถูกสอบที่ญี่ปุ่นใน ที่จะมีความพัวพันหรือไม่กับนักการเมืองญี่ปุ่นที่ไปรับสินบนในกรณีคาสิโน ผมคิดว่า ถ้าพูดก็พูดกันให้ถึงที่สุดนะครับ ความรีบร้อนพิรุธเนี่ย มันต้องดูลึกๆว่าทุนนอกและทุนไทยเนี่ยเขากำลังคิดอะไรอยู่ และท่าเรือคลองเตยเป็นที่หมายปรารถนาใช่หรือไม่ ถ้าคุณสังเกตดูนะครับ นโยบายเรื่องการมีบ่อนการพนัน ไม่เคยมีการหาเสียงไว้ก่อน ไม่เคยมีในนโยบายไว้ก่อน แต่มากลบด้วย Entertainment Complex แต่ถ้าคุณไปดูไส้ในก็จะบอกว่า Entertainment Complex เปิดได้แต่ต้องมีคาสิโนเป็นอย่างน้อย คุณดูที่ว่ากฎหมายมันบอกอะไรครับวัตถุประสงค์ ตกลงการที่ไม่เคยประกาศ ให้ประชาชนรู้ว่าจะเลือกเขาหรือไม่ แต่พอเลือกเข้าไปแล้วจะทำอะไรก็ได้จะถือว่าเป็นการหลอกลวงที่ไม่เป็นธรรมหรือไม่ ผมว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับ
อาจารย์ครับผมถามครับครับ
ยิ่งกว่านั้น
อาจารย์ครับ
มันเป็นการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ระหว่างสองพรรคการเมืองหรือเปล่า ไหนๆพูดก็ต้องพูดกันให้ถึงที่สุด ผมว่ามันถึงจุดแตกหักแล้วตอนนี้ พรรคภูมิใจไทยเคยแสดงออกมาว่าไม่เห็นด้วยกับบ่อนคาสิโนมี4คำถามใหญ่ๆ แต่แล้ว ตอนนี้4คำถามนั้นไม่สนใจแล้วเพราะได้แลกเปลี่ยนให้มีพนันออนไลน์ที่กระทรวงมหาดไทยสามารถที่จะ กำหนดพนันออนไลน์และให้ใครดำเนินการพนันออนไลน์ได้ และตอนนี้ก็เลยกลายเป็นคุณอนุทินก็ออกมาเพียงแค่ว่าที่เคยบอกว่าไม่เห็นด้วยเพราะว่าไม่อยากให้นายกเป็นผู้รักษาการตามพระราชบัญญัติคนเดียวต้องให้มหาดไทยด้วย ผมคิดว่ามัน แปลกๆไหม ยิ่งกว่านั้น ที่คุณพูดเมื่อกี้นี้บอกว่าจะได้ดึงดูดนักท่องเที่ยว ผมว่าเลื่อนลอยมาก เพราะอะไรครับ เพราะ คุณแพทองธารไปพบกับสีจิ้นผิง สีจิ้นผิงพูดถึง 2-3 ครั้งในเรื่องว่าประเทศไทยจะมีคาสิโนจริงหรือ เขากระตุ้น 2-3 ครั้ง และเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่ส่งเสริมให้คนจีนไปเที่ยวประเทศที่มีคาสิโน คุณจะเห็นได้ว่าฟิลิปปินส์คนจีนเนี่ยลดจำนวนนักท่องเที่ยวไปอย่างมหาศาลเลย แม้กระทั่ง สิงคโปร์จีนก็บอกว่าคุณไปเล่นการพนันไปฟอกเงินที่สิงคโปร์ ไม่ได้พ้นกฎหมายจีนนะ คุณจะเห็นได้ว่ามาเก๊า ทั้งที่จีนครอบครองอยู่จีนยังไม่ส่งเสริมให้คนจีนไปเล่น เพราะฉะนั้นคุณจะมาหวังว่านักท่องเที่ยวที่จะมาและเราก็บอกว่าจีนเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยว จำนวนมากในประเทศไทยถึง 20% แต่คุณ ที่อย่างนี้คุณทำไมไม่รู้สึกรู้สมว่ามันจะจริงไหมแล้วเราจะเสียโอกาสในการที่เราจะได้คนจีนดีๆมาเที่ยวไหมเพราะว่าเขาจะได้จำกัดไม่ให้คนจีนมา เราผมไม่ได้กลัวจีนแต่ว่ามันเป็นข้อมูลที่แพทองธารไปได้ยินมาจากสีจิ้นผิงด้วยตัวเองอยู่แล้ว คุณเห็นไหมครับว่า ทั้งหมดเนี้ยมันเป็นพิรุธที่ผมอยากจะชี้ให้เห็น โดยที่ไม่สนใจปัญหาสังคมเลย ไม่ว่าจะเป็นการส่งสัญญาณการพัฒนาประเทศที่ผิด การพัฒนาเศรษฐกิจด้วยการพนันด้วยการแจกเงินด้วยการทำอบายมุขครบวงจรไม่ว่าจะเป็นเหล้าเสรีไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ผมคิดว่ามันจะสร้าง มันจะชี้ส่งสัญญาณในการพัฒนากับคนทั้งหลายที่ผิด ให้มีค่านิยมที่ไม่รังเกียจอบายมุข โรคการพนันโรคติดจะเป็นโรคติดต่อ และสหประชาชาติก็บอกแล้วว่ามันเป็นโรคติดต่อที่จะต้องเสียเงินเสียทองในการรักษา ยิ่งกว่านั้นผมอยากจะเรียนสามท่านว่า
ครับ
มันเป็นแหล่งซ่องสุมอาชญากรรมใช่ไหมครับ คุณเห็นไหมครับว่าเรามีบ่อนอยู่เพื่อนบ้าน ประเทศเพื่อนบ้านของเราทั้งหลายรอบๆนั่นแหละครับ เราก็จะเห็นว่ามันมีการฟอกเงินมันมี call center มันมีสแกมเมอร์มันมีการค้ามนุษย์ เพราะพวกนี้มันเป็นแหล่งที่พันกันกับการฟอกเงิน และคุณเห็นไหมครับว่าพอเราพูดเรื่องการฟอกเงินเขาก็บอกว่า พระราชบัญญัติฉบับนี้จะให้กนย.เป็นคนช่วยดูมาตรการในการฟอกเงิน ตกลงกนย.คือกรรมการนโยบายที่มีนายกเป็นประธาน จะเป็นผู้มีอำนาจทำอะไรก็ได้ตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ที่ยกให้ ผมถามคุณว่าคุณมั่นใจไหมว่าการฟอกเงินมันจะไม่เกิดในประเทศไทย
ครับอาจารย์ครับผมถามแทนรัฐบาลนะในฐานะที่อาจารย์เป็นนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยวันนี้ระบบเศรษฐกิจนะครับสภาวะเศรษฐกิจเราก็ฝืดเคืองตลาดหุ้นเราก็เหือดแห้งคุณทักษิณเคยพูดไว้เลยนะว่า ตลาดหุ้นเราไม่มีเสน่ห์เลยไม่มีอะไรดึงดูดเลยเพราะฉะนั้นเราต้องเดินหน้าแล้วก็ต้องเดินหน้าอย่างเร่งด่วนแค่นี้ มันพอไหมสำหรับคำอธิบายในการเดินหน้าโปรเจกต์
ใครเป็นคนทำครับคุณต้องแก้ที่ต้นเหตุ
ใหญ่แบบนี้
อะไรเป็นตัวทำที่ทำให้ตลาดหุ้นมันตกและจนกระทั่งไม่มีอนาคต คุณต้องไปดูที่ต้นเหตุครับ ไม่ใช่คุณเอาคาสิโนเข้ามาแล้วมันจะแก้ปัญหาตลาดหุ้นได้ไหม ตลาดหุ้นมันเป็นการระดมทุนใช่ไหมครับ ถ้าคนเขาเห็นว่า ผู้บริหารเศรษฐกิจของประเทศมันไปไม่ได้ เราไม่เน้นที่ศักยภาพการผลิตที่จะพัฒนาศักยภาพในการแข่งขันกับต่างประเทศ คุณได้แต่เล่นผิวเปลือกหมดเลย คุณแจกเงินคุณตั้งบอล คุณทำอะไรที่มันผิวๆหมด ผมไม่อยากจะอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ
ครับ
แต่ผมจะบอกคุณให้ว่าถ้ารัฐบาลแพทองธารลาออกเนี่ย และนายกรัฐมนตรีไม่ใช่แพทองธารผมคิดว่าเศรษฐกิจจะกระเตื้องทันที
ครับ
เพราะ คนที่จะมาลงทุนเนี่ย
ครับ
เขาจะรู้สึกไหมครับว่า บ้านเราเนี่ยกฎหมายกฎเกณฑ์เนี่ย เขาเชื่อได้ไหม หรือว่าเราเนี่ยสามารถที่จะหาช่องหลบกฎหมายกฎเกณฑ์ แม้กระทั่งยังออก PN ทำทีเป็นซื้อหุ้น ซึ่งผมก็ไม่อยากพูดมากนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องสัญญาอำพรางหรือเปล่าผมคิดว่าคนต่างชาติเขาไม่โง่เลยครับเขานั่งดูว่า โอ้อย่างนี้บ้านเรามันเป็นหลักนิติรัฐนิติธรรมหรือเปล่า แม้กระทั่งคนติดคุกก็ไม่ต้องติดคุก
ครับ
เขาเลยมองว่าถ้าอย่างนี้มันก็ขึ้นอยู่กับ ผู้นำประเทศ และผู้นำประเทศของเรามีความรู้ความสามารถมากน้อยแค่ไหน เขามาลงทุนเป็นพันล้านเขาก็ต้องสำรวจเขาต้องทำ feasibility study ก่อนไม่ใช่มาทำทีหลังเหมือนที่ประเทศไทยอยากจะทำกระบอก เมื่อเขาโพรฟดูเนื้อหาทั้งหมดแล้วเนี่ย เขาก็ไม่มาลงทุนหุ้นมันก็ไม่ขึ้นสิครับ แทนที่เราจะเอาเงินที่เราไปหว่านทั้งหลายเอาไปแจก เสริมสร้างศักยภาพของคนในการที่ฝึกทักษะให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลกของสังคม เทคโนโลยีก็กำลังเปลี่ยนแปลง เราจะเข้าสู่สังคมสูงวัยเราจะมีผู้สูงอายุมากคนวัยทำงานน้อยลง มันต้องคิดไปข้างหน้าอย่างนี้ แล้วคุณจะทำยังไงที่จะให้แรงงานของเรามีความสามารถมากขึ้น คุณจะให้ GDP มันโตเนี่ย GDP มันสะท้อนอะไรครับ มันสะท้อนความสามารถของปัจจัยการผลิตของเรา ถ้า GDP โตเพราะว่าคุณแจกเงินโตเพราะว่ามันเฟกมันเป็นเรื่องเปลือกนอก มันเป็นเรื่องฟองสบู่ที่มันไม่ใช่ของจริง แต่ GDP มันเกิดจากอะไรเกิดจากการผลิตสินค้าและบริการจะผลิตได้เมื่อปัจจัยการผลิตเรามีความสามารถ ปัจจัยการผลิตเราจะมีความสามารถได้ยังไงรัฐบาลจะต้องหนุนให้แต่ละคนนั้นเสริมสร้างศักยภาพในการทำงาน แต่ไม่ใช่เสริมสร้างให้คนไปเล่นการพนันเพื่อที่จะไปชิงทรัพย์เข้ามาบางส่วน ผมก็ว่าวิธีคิดเนี่ยมันประหลาดอ่ะนี่พูดกันตรงๆนะครับผมก็ไม่อยาก
ครับ
ผมฟังการอภิปรายมาก็เยอะแล้วน่าอับอายอยู่แล้วนะครับผมบอกคุณสุดท้ายนิดเดียวว่า
ครับ
ถ้า ผมอยากจะท้าทาย ว่าถ้าแน่จริงไปทำประชามติไหมล่ะ รัฐบาลคณะรัฐมนตรีสามารถที่จะขอฟังความเห็นประชาชนโดยทำประชามติ ไม่ใช่ประชาพิจารณ์
เอาเฉพาะเรื่องนี้เลยนะ Entertainment Complex ถูกไหมฮะอาจารย์
ประชาพิจารณ์เขาฟัง เอาเรื่องนี้เลยครับประชามติเรื่องนี้เลยครับ
อ่า
ผมคิดว่าถ้าประชามติแล้วประชาชนเอา ผมจะหยุดพูดแสดงว่าประชาชนต้องการแบบนี้ต้องการที่จะเดินหน้าประเทศเป็นแบบนี้
ครับ
ผมก็จะหยุดพูด แต่ รัฐบาลกล้าไหมที่จะทำประชามติ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับที่จะต้องถามประชาชนทั้งประเทศ เพราะประชาพิจารณ์เป็นแต่เพียงแค่ถามประเด็นความเห็น แต่ก็ดันเอาคนที่เข้ามาตอบเป็นหมื่นคนแล้วก็มาบอก 80% เห็นด้วย มันไม่ใช่เรื่องของการวัดจำนวนคนเห็นด้วยไม่ด้วยเพราะประชาพิจารณ์เป็นการรับฟังประเด็นให้รอบคอบ การตัดสินใจต้องอยู่ที่รัฐบาลที่จะตัดสินใจ แต่ถ้าอยากจะได้จำนวนเปอร์เซ็นต์ว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยจำนวนมากต้องทำประชามติให้ทุกคนมีโอกาสในการไปหย่อนบัตรที่จะบอกว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยและต้องเปิดโอกาสให้ทุกคนทุกฝ่ายสามารถที่จะแสดงความเห็นให้ข้อมูลกับประชาชนได้อย่างครบถ้วน เราลองไหมครับ ไหนๆบอกว่าจะทำคาสิโนทั้งทีเนี่ย จะทำเพื่อใคร จะทำเพื่อไทยหรือเพื่ออะไร ผมคิดว่ามันจะได้เปิดออกมาให้มันชัดๆกันไปเลย
ครับ
ลองดูไหมครับ
อาจารย์ครับประเด็นหนึ่งครับผมขออนุญาตถามเพิ่มเติมคือผมมีโอกาสได้ฟังคุณทักษิณพูดบางเวทีนะครับคุณทักษิณบอกว่าเอาจริงๆเนี่ยก็มีความตั้งใจจะทำส่วนอื่นๆด้วยนะไม่ใช่แค่เรื่อง Entertainment Complex มีความฝันว่าอยากจะให้ไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลาง Data Center AI นะครับพัฒนาบุคลากรเพียงแต่ว่าเราก็ไปเจอโครงสร้างพื้นฐานบางอย่างเช่นค่าไฟที่มันแพงมากนักลงทุนก็ไม่กล้ามาลงทุนทีนี้ทำแบบนั้นก็ยังไม่ได้มีปัญหาเชิงระบบทำแบบนี้ก็ถูกคัดค้าน แบบนี้มันพอจะน่าเห็นใจรัฐบาลบ้างไหมเข้ามานี่ทำอะไรไม่ได้เลยหลังจากถูกยึดอำนาจไป เกือบ10 ปี
ผมไม่เห็นใจ
ครับ
เพราะว่า สิ่งที่รัฐบาลคิดเลื่อนลอย คุณดูเรื่องแจกเงิน จะทำ digital currency จะทำ digital coin เรียกอะไรต่ออะไรก็ตาม ในที่สุดก็แสดงให้เห็นแล้วว่าไม่ได้ศึกษาไม่ได้ดูดี ไม่ว่าตอนหลังจะทำให้เป็น financial hub คุณรู้ไหมว่า financial hub คุณต้องการจะแข่งกับสิงคโปร์ต้องการจะแข่งกับฮ่องกงให้เราเป็นศูนย์กลางทางการเงิน คนที่เขา เป็นศูนย์กลางทางการเงินขนาดใหญ่ได้ที่มีคน ลูกค้าเป็นธนาคารเป็นสถาบันการเงินขนาดใหญ่ที่เอามาทำ transaction กันในประเทศไทย เขาต้องมั่นใจว่าเมื่อเขาเกิดปัญหา เขาสามารถที่จะ แก้ปัญหาในเรื่องของความขัดแย้งคุณก็รู้ทางการเงินมันก็มีการฟ้องร้องมันต้องมีอนุญาโตตุลาการมันต้องมีระบบ แต่เรามีไหมครับ เราได้แต่ โอเคจะตั้งเขตเขตหนึ่งเหมือนเขตเศรษฐกิจพิเศษ ให้คนต่างชาติมาสามารถซื้อหรือมาอยู่ในที่นี้ได้99ปี แล้วก็ เอาละวันนี้คุณคงไม่มีเวลาที่จะพูดถึงฟินเทคนะครับ
ครับ
แต่ผมคุณยกตัวอย่างผมก็ยกตัวอย่างให้คุณดูว่า เวลาทำอะไรที่มันฉาบฉวยโดยที่ไม่ศึกษาดีพอ แล้วมันจะทำให้คนมั่นใจได้ยังไง และโดยเฉพาะประวัติของคุณทักษิณ ที่ทำไปแล้วมันมีผลประโยชน์แอบแฝงซ่อนเงื่อนอยู่ คนก็ระแวง คนก็จับผิด คนก็ไม่ไว้ใจ จะทำอะไรก็ไปไม่ได้ ก็เพราะว่า ประวัติของคนเนี่ยมันบอกนะครับท่าทีของคนมันบอกว่ามีพิรุธหรือเปล่า
ครับ
ไม่ต้องอะไรแล้วครับอีกไม่นานพอเขาจะทำแลนด์บริดจ์ มันก็มีปัญหาอีกคนเขาก็ไม่ไว้ใจ คุณจะไปเอาน้ำมันไปเอาแก๊สขึ้นจากอ่าวไทยกับกัมพูชา คุณก็ไม่ศึกษาให้ดีอยู่ดีๆก็มาบอกว่า เมื่อมันตกลงกันไม่ได้เอาขึ้นมาแล้วมาแบ่งกันก็แล้วกันคุณฟังนายกพูดไหมผู้นำพูดอย่างนี้ คนเขาก็ไม่ไว้ใจสิครับว่าตระกูลคุณกับตระกูลฮุนเนี่ยเขาสัมพันธ์กันอย่างไรแล้วอยู่ดีๆจะมาแบ่งกันยังไงและเรื่องดินแดนเรื่องอะไรต่ออะไรเป็นยังไง ตรงมันทำอะไรก็ทำไม่สำเร็จนะครับเพราะว่าคนเขาไม่ไว้ใจนี่พูดกันตรงๆคนเขาระแวง เพราะประวัติศาสตร์มันก็ไม่ดีด้วย
ครับ
มันเป็นรัฐบาลหรือเป็นนายกรัฐมนตรีที่สืบสันดาน คำว่าสืบสันดานไม่ใช่คำหยาบนะครับเป็นภาษากฎหมายที่ว่ามันสืบกันมา สืบ DNA ก็ได้ถ้าพูดภาษาใหม่ เพราะฉะนั้นคนเขาก็รู้สึกอึดอัด
ครับครับ
ผมพูดเนี่ย ผมคิดว่าหลายคนคงรู้สึกว่าผ่อนคลายไปบ้างที่อาจารย์เจิมศักดิ์พูดได้ตรงที่มันอึดอัดตรงกัน ผมก็ไม่อยากจะพูดนะครับเมื่อวานนี้พอคุณเชิญผมก็ ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าอยากจะพูดหรือเปล่าเพราะว่ามันก็อึดอัดกันเต็มทีสำหรับการพัฒนาเศรษฐกิจพัฒนาประเทศของบ้านเรา
ครับ ครับ ครับอยากให้ได้รับข้อมูลหลายมิติครับอยากให้คุณผู้ชมได้รับข้อมูลหลายมิติก็เลยเชิญอาจารย์ครับครับ
ค่ะ
ครับยินดีครับคุณจะมีอะไรถามอีกไหมผมได้เลื่อนนัดอื่นไปหน่อยนึงแล้วคุณจะมีอะไรเติมไหมครับ
ครับ ครับ ครับผม สุดท้ายอาจารย์มีอะไร เพิ่มเติมเรื่องนี้ถ้าเป็นข้อเสนอที่ให้รัฐบาลไปทำงานต่อได้แล้วก็เดินหน้าต่อไปได้เชิญครับ
ผมคิดว่าเรื่องคาสิโน ผมไม่เห็นด้วยกับการเสนอให้เดินหน้าต่อไป เพราะรัฐบาลไม่เคยประกาศว่าจะมีคาสิโน
ไม่เอาเลยฮะอาจารย์
ไม่เคยประกาศว่าจะมีพนันออนไลน์
ครับ
ผมคิดว่าเป็นพิษเป็นภัยอย่างยิ่งกับประเทศ และรัฐบาลจะถูกกล่าวหาว่าคิดคดทรยศต่อประชาชน บกพร่องขาดจริยธรรมในการบริหารประเทศเพราะส่งเสริมอบายมุข และก็เซาะกร่อนบ่อนทำลายศักยภาพการทำงานของคนไทย คุณดูถ้อยคำผมก็แล้วกัน ผมได้เขียนหนังสือเปิดผนึกถึง คณะรัฐมนตรี อยากจะให้คณะรัฐมนตรีที่ไม่ใช่พรรคเพื่อไทยรู้สึกรู้สม ว่าการที่เราร่วมรัฐบาลต้องร่วมรับผิดชอบต่อประเทศ คุณจะมาพัฒนาประเทศด้วยวิธี
ครับ
หยาบๆอย่างนี้ไม่ละเอียดและไม่คิดอะไรให้รอบคอบและมันจะมีผลกระทบมากมายมหาศาล ผมคิดว่ามันจะไปกระทบศักยภาพของประเทศในระยะยาวและที่คุณถามดีมากเลยว่าแล้วหุ้นมันตกจะทำยังไงแล้วเศรษฐกิจของบ้านเรา มีแต่คนที่มีตังค์ที่สามารถจะจับจ่ายใช้สอยแต่ชาวบ้านเนี่ยเงียบหมดเขาใช้คำว่าเงียบคุณไปไหนคุณก็ได้ยินชาวบ้านเขาพูดว่าเงียบ
ครับ
คุณรู้ไหมว่า ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าเปลี่ยนนายกรัฐมนตรี
อุ้ย
และมันจะทำให้เกิดความรู้สึกว่า เริ่มเห็นแสงสว่างบ้างที่เราจะช่วยกันดันช่วยกันพัฒนาแต่ถ้าดื้อดึงอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าประเทศมันจะไปไม่ได้
อืม